ရပြီ။
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามา รีวิวคอกเจ้า ปุ๊กลุกนะครับม้าแคระเชตแลนด์นะ แต่ตอนนี้กำลังจะทำฟันม้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูไปเลยแล้วกัน ส่วนส่วนการทำฟันม้านะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ นี่นะครับ ก็คือเป็นตะไบฟันม้านะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งทำให้ก้านภูไปนะครับ ก้านภู ที่ต้องทำเป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าก้านภูไม่ดื้อเลย แม่ก็ไม่ดื้อนะครับ แต่จัดการก้านภูก่อนเพราะว่าฟันก้านภูมันคมมันเป็นตัวผู้เนาะใครดูอยู่นะครับฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot และกดติดตามแล้วเนี่ยกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆตอนนี้ลงคลิปสั้นบ่อยเนาะเพราะว่าคลิปยาวๆลงไม่ทันนะครับเพราะว่า ทำคอกม้าแคระนะครับทำนู่นทำนี่ทำนั่นงานมันเยอะเฉพาะคอกม้าแคระก็ล่อไปเป็นเดือนละ นะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำฟันเจ้าฟันเจ้าขวัญกัน ส่วนเจ้าขวัญนะครับอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังก็คือ ตอนนี้เขากำลังผลิตน้ำนมอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงเพราะเราไม่ได้สาวท้องนะครับ แต่ก็ถ้าผลิตได้แสดงว่าต้องต้องมีเด็กนะครับอ่าแต่เครื่องซาวเนี่ย Maesot ไม่มีเลยหมอไม่มีนะครับอดมรักแร้หน่อยลูก ขี้เต่าขี้เต่าตามมาบิน มาเดี๋ยวเราทำฟันขวัญกัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าฟันอ่ะเป็นยังไงบ้าง ทำฟันให้นี่ทำฟันให้มา อันนี้ก่อน เวลาม้าถอยนะครับ ก็จะปล่อยม้าแต่ถามว่าซองม้ามีไหมมีนะครับ แต่ไม่ใส่เพราะว่าตอนนี้มันร้อนนะครับ จะเร่งทำงานให้มันเสร็จทันก่อน ก็เลยค่อยๆนะครับตะล่อมทำในคอกนี่แหละก้านภูก็ทำในคอกนะไม่เข้าซองนะครับ อันนี้เราไม่ฉีดยาซึมไม่ฉีดยาอะไรเลยนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลามันถอยเนี่ยแต่ถามว่าทำไมกล้าทำม้าตัวเองแบบนี้ ก็คือไม่ใส่ซองไม่อะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นม้าเราไง เรารู้นิสัยนะครับ แต่ถ้าเป็นม้าคนอื่นไม่กล้าเหมือนกัน ม้าคนอื่นก็น่าต้องใส่ซองนะครับอ่ามันก็อย่างว่าแหละ มาดีๆก่อนฝันหยุดหยุดก่อน ดื้อดื้อกว่าก้านภูเยอะเลยอันเนี้ย คิดถูกแล้วที่ทำก้านภูก่อน <laughs> ไม่งั้นเหนื่อย อันนี้ดื้อกว่าก้านภู ก้านภูมันรู้ไงก้านภูมันเคยเกือบตายนะตอนนั้นฟันมันคมแล้วมันแทงกระพุ้ง แล้วอย่างเงี้ยเวลามันดูดหญ้าเข้าไปฝั่งหนึ่งแล้วมันติดคอ ไอ้นั่นน่ะรู้ แต่ก็ยอมนะ ก็ดื้อเหมือนกันแต่ก็ยอมเพราะว่ามันรู้ว่าทำให้มันมีชีวิตรอดได้ แต่พวกนี้มันไม่เคยไงไอ้พวกนี้ก็จะดื้อ อ่ะดมดมดมไป เหงื่อท่วมเลยดิอันนี้ฝันอันนี้ฝันดีๆดิ จากทำฟัน ลามไปหาเล็บ ว่าจะ อ่าให้ดูคอก ไอ้ปุ๊กลุก ทำมาทำไปก็ไปดูฟันม้าทำมาทำไปก็ทำเล็บมัจฉาหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอารยธรรมของมัจฉามัน แล้วก็ แทนแทนแทน ลามมาหาแม่มัน <laughs> กว่าจะไปหาคอกปุ๊กลุก <coughs> โอ้ยเหนื่อยน้ำลายเหนียวหมดแล้ว แต่ความจริงเนี่ยปุ๊กลุกนะครับก็ทำเล็บทำฟันไปเรียบร้อยแล้ว เล็บเพิ่งทำไปก่อนเพื่อนเลยเมื่อไม่กี่วันเองผมทำเองแหละเพราะว่าดูแล้วเออสภาพเล็บมันยาวแล้วก็เดี๋ยวว่าจะพาไปหาผู้ชาย นะ มาว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดู รีวิวคอกปุ๊กลุกดีกว่า เนี่ยมันอาจจะลึกลึกลับซับซ้อนหน่อยครับต้องมุดซ้ายมุดขวาแล้วก็เลี้ยวนะครับมีซอยอีกนะอ่าดูลึกลับมากเลยใช่ไหม ร้อนนะครับร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยถอดเสื้อแล้วตอนนี้ ไม่ไหว ทำเล็บม้าเหนื่อยนะ ทำฟันม้าเหนื่อยกว่าอีก เกร็งแขนนะครับ นี่ อาเจ๊ อาเจ๊มานี่ อันนี้ก่อนแค่ขี้ตาก่อนเลยมา เอาให้ ง่ายแล้วนะเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่เริ่มฝึกนะครับก็ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งที่ว่าทำไมถึงต้องให้ม้ารู้ภาษาบางทีบางครั้งลงคลิปไปนะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการคุยกันในเชิงของการ โวยวายเสียงดังนะครับอ่าอันนี้เป็นสไตล์ผมอยู่แล้วนะเพราะผมเป็นคนเส้นเสียงใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะว่าเป็นเสียงแปดหลอดก็ได้ก็คือเสียงจะใหญ่เสียง แล้วก็เสียงดังกังวานนานนะครับเสียงไม่ตกง่ายๆ ก็ได้ฉายามาไอ้แปดหลอดนะครับสมัยที่เป็นผู้ประกาศข่าว นะ ก็ อ่าสำหรับการรีวิวคอกม้านะครับมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันก็เหมือนคอกม้าใหญ่นี่แหละ นะแต่ข้างบนเนี่ย ผมใช้เป็นเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วนะครับวิ่งหมดเลยมีทั้งเหล็กเต็มนะครับแล้วก็เหล็กเชื่อมนะครับเหล็กปะอ่าแบบนี้นะครับจะมีเหล็กปะแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นแผลปะนะครับเชื่อมนะครับแล้วก็อีกหลายๆจุดนะครับ ก็จะเชื่อมกันไว้นะครับตรงนี้ก็เชื่อมนะ อ่าเศษเหล็กที่เรามีนะครับไม่สมควรที่จะทิ้งนะครับขี้เหนียวก็ขี้เหนียวนะครับใครว่าเราขี้เหนียวก็ช่างมันเพราะว่า จริงๆแล้วถ้ามีเครื่องมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็สามารถที่จะเอามาประกอบเป็นอะไรหลายๆอย่างได้นะครับอย่างเช่นนะครับในความขี้เหนียวใช่ไหมที่เก็บเหล็กไว้เก็บไว้ทำไมมันใช้ได้นะครับก็ได้เครื่องอัดหญ้ามาก้อนหนึ่งก็เหมือนในคลิปนะครับถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็เหล็กจากพวกนี้แหละที่ทำมุ้งของคอกไม้ใหญ่นะครับก็เปลี่ยนจากไม้ไผ่เป็น กำมะไนนะครับอ่าอันเนี้ยมันก็ได้ประโยชน์เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะอย่าเพิ่งทิ้งเหล็กไปไหนเพราะเหล็กราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เสถียรนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแล้วเวลาขึ้นเนี่ยเวลามันลงมันลงไม่เยอะหรอกส่วนใหญ่มันออกแนวขึ้นเหมือนน้ำมันนั่นแหละนะก็เวลามีเศษเหล็กเก็บไว้นะครับเราเชื่อมได้หรือเวลาเราจะคิดงาน ดี ไอ วาย ต่างๆถ้าเรามีเครื่องเครื่องมือนะครับเราเป็นคนช่างคิดเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับค่อยๆซื้อเอานะครับตู้เชื่อมก็ไม่ได้แพงแค่ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าลองหาหาดูนะครับว่ายี่ห้อไหนดีแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆการทำเหล็กมันก็มีแค่อย่างที่ผมทำตรงนี้นะมีระดับน้ำนะครับมีระดับน้ำมีตู้เชื่อมนะครับอ่ามีเหล็กฉาก หลักๆนะเหล็กฉากก็ต้องมีนะครับไม่งั้นนะตัดเหล็กไม่ตรงนะครับอ่าอุปกรณ์หลักๆที่มีก็จะมีตลับเมตรอีกอันหนึ่งนะครับดูแล้วไม่ได้ยุ่งยากเลยใช่ไหมเวลาการทำเหล็กนะอ่าการทำเหล็กการทำอะไรเงี้ยส่วนงบประมาณเนี่ยก็แล้วแต่ท่านว่าท่านจะใช้เหล็กกล่องดำหรือกาวไนท์นะครับอ่าถ้ากาวไนท์ก็ดีอย่างนึงไม่ต้องทาสีนะครับถ้าเป็นกล่องดำก็ไอ้เหลืองๆนี่แหละอ่า แล้วก็ที่จะแพงก็จะมีอลูซิงค์นะครับอลูซิงค์ก็แพงอยู่นะครับแล้วแต่ที่ว่าใครจะได้ราคาขนาดไหนแล้วก็ตรงเนี้ยผมใช้เป็นเสาเนี่ยผมจะใช้หนาหมดเลยนะครับเสาเนี่ยมันจะต้องอยู่กับความชื้นนะครับแล้วก็โอบด้วยปูนใช้ปูนโอบเอามันไม่ค่อยสวยหรอกผมทำอ่ะแต่ผมเน้นใช้งานเนาะมันก็องค์ทรงองศาอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรไอ้ปูนเนี่ยก็คือบิดๆเบี้ยวๆนะครับนี่นะ อ่าแต่ทีนี้เน้นให้โอบไว้เพราะว่าหนึ่งกันน้ำนะครับกันน้ำกันฉี่ม้านะครับทำไว้หมดเลยนะครับแล้วถามว่าไอ้บล็อกบล็อกประหลาดเนี่ยทำไว้ทำไมห่างๆเนี่ยเออทำไว้ทำไว้กันลูกม้าหลุดนะครับเวลามันนอนแล้วมันอาจจะหลุดรอดไปสมมุติถ้ามีลูกม้าเพราะว่าอันเนี้ยก็เล็งจะไปหาผู้ชายอยู่เพราะว่าเล็งผู้ชายไว้แล้วนะครับแต่ผู้ชายสูงแค่แปดสิบเซนเอง แต่เราไม่ซีเรียสเพราะว่าการที่แม่ม้าเราเนี่ยสูงหนึ่งเมตรนะครับมันดีอยู่แล้วเพราะมันเป็น หลักการใช้งานเลยหนึ่งเมตรเนี่ยคือรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับอ่าอันเนี้ยเราไม่ซีเรียสเพราะฉะนั้นถ้าเจอผู้ชายหล่อนะครับตันเหมือนกันเลยเช็ดแลนเหมือนกันแต่นั้นอันนั้นเขาแปดสิบเซนเองเดี๋ยวเราก็จะพาไปหาผู้ชายนะครับอ่าในกรณีแบบนี้น่าน่าลุ้นนะครับ ดูมันเอาไปเช็คฮีทกับก้านพูอยู่นะก็ยังไม่แสดงอาการอะไรมากนะครับอันนี้ก็มีการยกหางนิดๆหน่อยๆผมก็ยังยังคิดว่ายังไม่ใช่นะครับว่าจะพาไปอยู่นี่นะครับเวลาเขาฉี่แล้วเขาจะเป็นเมือกเหลืองแบบนี้นะครับคราบเหลืองแบบนี้อันนี้คือแสดงว่ากำลังเริ่มนะครับเริ่มจะเป็นนะครับ เนี่ยฉี่ข้นเหลืองแบบนี้นะครับนี่นะ อ่าอันนี้มันจะเป็นตะกอนนะครับอันนี้สมควรใกล้ใกล้เต็มทีแล้วแหละที่ว่าจะต้องพาไปหาผู้ชายแต่ทีเนี้ยปฏิกิริยาเวลาอยู่กับก้านพูอ่ะมันยัง ไม่นิ่งนะครับไม่ไม่ค่อย ตบหางแล้วตบตุดยังไม่ยก <laughs> ไม่รู้เลยเขาตบตุดกันเนี่ยเขาเปลี่ยนท่าแล้วเธอรู้ไหม <laughs> อันนี้ยังยังเดี๋ยวรออีกหน่อยนึงมีแผลเต็มเลยนะยุงกัดบ้างนะครับแล้วก็เอาไปถูกระเสาบ้างเพราะว่าตรงเนี้ยเหล็กเนี่ยพอดีกับพวกลูกเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ผมคำนวณว่าเหล็กกั้นเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณอกตรงนี้นะอ่าอันนี้ก็คือจะอยู่ประมาณอกทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กนะครับก็จะต้องอยู่ประมาณอกเลยเพราะว่า <coughs> การที่เขาจะดันนะครับ พวกลูกมันก็จะรอดตรงนี้ได้สบายนะครับแต่ตะหนกอาจจะติดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออกได้ไหมออกไม่ได้หรอกนะแต่ เวลาคันเนี่ยมันก็ถูสนุกเลยเนี่ยเป็นแผลเลยถลอกเลยนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับลูกน้องอาบน้ำให้แล้วก็ฝนตกเนาะแล้วก็อ่าไม่คอมันไม่แห้งคอมันหนามากเลยนะครับเช็ดแล่นนี่แผงคอค่อนข้างที่จะหนามากนะครับเนี่ยอย่างหนาตาช้างเลยเนี่ยก็เกาให้นะครับเกาให้แปรงขนให้เผลอวันสองวันเองลูกน้องไม่ดูดีๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่ เสร็จเลย ไม่แปรงขนให้นะครับขี้ก็อยู่ในคอก อันนี้เมื่อวานเลยจับอาบน้ำไปทีนึงแล้วแล้วก็อีเจ้าพระคุณเนี่ยก็ชอบกลิ้งนะครับดู เลอะ คอก็ดูสิสีอ่ะ เนี่ยอาบน้ำให้เมื่อวานเนี่ย หน้าเบิดกระโหลกไหม พูดก็ทำหน้าเจียมเจียมเวลาด่าเนี่ยเวลาว่าเนี่ยดูดู อันนี้เริ่มรู้ภาษามนุษย์ขึ้นมาละ นะครับเริ่มบอกให้หยุดก็หยุด ส้มหยุดนะครับ ก็หยุดนะครับแม่สีตางก็หยุดอยู่แล้วก็เหนื่อยนะเล่นมุกไม่ออกเลยตอนเนี้ยโคตรเหนื่อยเลยบอกตรง ทำฟันปั้มกันมาฉานเหนื่อยที่สุดละไอ้กันภูยังพอรู้นะ กันภูยังให้ทำง่ายๆอยู่ สำหรับคอกอ่าปุ๊กลุกนะครับในคอกเนี่ยสามเมตรคูณสามเมตรชายเนี่ยที่ยื่นออกไปนะครับสองเมตรถามว่าระดับสายตาผมเนี่ยร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นวิวใช่ไหมมันจะบังวิวเขาแต่ถ้าเป็นสายตาปุ๊กลุกอะแทนสายตาปุ๊กลุกว้าวสวยจังเลยวิวเขา เราเตี้ยเราเลยเห็น <laughs> ใช่ไหม ฮะ เนี่ยนะถ้าเป็นทัศนวิสัยปุ๊กลุกก็เป๊ะเลยนะครับแล้วก็ถามว่าพระอาทิตย์ขึ้นทิศทิศนี้ใช่ไหมเราก็วัดนะครับว่าตอนเช้าเนี่ยเราควรที่จะยื่นชายเท่าไหร่องศาเท่าไหร่เพื่อที่จะไม่ให้แดดมาล้วงนะครับก็นี่แหละวัดจากของจริงหมดเลยนะครับเพื่อเป็นการดูแลม้าไม่ให้ม้ามันทุกข์นะครับแล้วด้านหลังก็ ที่ตะวันตกเนี่ยไม่ต้องสืบหรอกถ้าใครเคยทำและใครเคยสังเกตนะครับสำหรับเด็กๆวัยรุ่นนะ เอฟ ซี ในในช่องรู้สึกว่าจะเป็นวัยรุ่นเด็กน้อยเยอะนะครับ ก็จะไม่ทราบว่าช่วงตะวันตกดินเนี่ยมันร้อนแรงขนาดไหนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันเนี้ยก็ใช้เป็น กันศาสตร์นะครับไอ้ผ้าดำเนี่ยเป็น ตัวเนี้ยตะข่ายนะครับก็กันไว้สองชั้นนะครับก็พับขึ้นทีแรกใช้ชั้นเดียวแล้วมันไม่ไหวมันทะลุนะครับพอสองชั้นเห็นไหมมันกันเงาได้ดีนะอันนี้ก็ตัวดีนะครับก็โอเคไป แต่ด้านหลังก็เคลียร์นะครับยุงป่าเยอะนะครับก็เคลียร์ไป บางทีบางครั้งก็ปิดประตูไม่ดีก็เข้ามากัดไอ้พวกลูกบ้างผมไม่ได้ลงมาเนาะไม่สบายนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรหนักๆอ่ะไม่ใช่หรอกที่หายหายไปอ่ะแล้วก็ลงคลิปสั้นเยอะๆมัวแต่งมทำอีคอกเนี่ย เดือนหนึ่งนะครับเดือนประมาณเดือนหน่อยๆทำเองหมดเลยนะทั้งเทปูน วัดเหล็กนะครับอ่า คิดเองหมดเลยคำนวณเองหมดเลยนะครับหลังคาก็ฝนตกนะครับก็ รีบทำก็มีการทำหลังคาหลอกนะครับก็เอาเหล็กมัดแล้วก็หลังคาแล้วก็ลาดปูนทีละช่องทีละช่องนะครับอ่าเป็นหลังคาหลอกไปเพราะไอเนี่ยทำไม่ได้ถ้าใครดูคลิปสั้นจริงๆจะมีว่าที่ผมร้องเพลงแล้วบอกว่าไฟมันดูดเรื่องจริงโดนไฟดูดจริงๆนะก็เลยเชื่อมไม่ได้ครับเหล็กก็เลยรีบทำปูนปูนที่ออกมาก็เลยแบบ มันไม่ค่อยเสถียรเลยไม่ค่อยสวยเลยนะครับเร่งเร่งหนีฝนทำกับฝนนะครับ ก็ตกกันไปทำกันไปก็ไอ้นี่ก็กลัวนี่จะเป็นฮีทเพราะวันที่สิบสองปรากฏว่าเลยวันที่สิบสองเดือนนี้นะครับเมื่อ ที่ผ่านมาเนี่ยเดือนที่แล้วสิเดือนนี้มันเดือนใหม่แล้วนี่เดือนที่แล้ววันที่สิบสองเร่งทำ ปรากฏว่าไอ้เจ้านี้ก็ไม่เป็นนะครับไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่เดือนนี้น่าคิดว่าไม่รอดแล้วล่ะเพราะว่าถ้าฉี่เหลืองข้นแบบนี้นะครับมันมีอาการละเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็ได้เห็นกันว่าลูกปุ๊กลุกจะหน้าตาเป็นยังไงน่ารักจุกลุกจุกลุกไหมเพราะว่าตัวผู้เนี่ยสีสันเหมือนกันเลยนะครับสีเหมือนกันเป๊ะต่างแค่ขนาดความหนา ความบึกเหมือนกันเลยนะครับอะไรฮะจะอ้อนอะไรฮะจะอ้อนอะไรจะอ้อนอะไรจะอ้อนอะไรฮะมันอ้อนนะเดี๋ยวนี้มันติดมันติดผมแล้วนะมันอ้อน ฮะดู ดู อ้อนแล้วเห็นไหมอ้อนแล้ว อ้อนแล้วให้อ้อนแล้ว รู้ใจกันละเริ่มรู้ใจกันละเนาะ เนี่ยนะครับใช้ความอ่อนโยนกับสัตว์อะสัตว์มันก็รู้นะใครรักไม่รักเดินตามเลยเห็นไหมเดินตามเดินตามหันไปทางไหนมันก็หันทางนั้นแหละเออเหตุผลนี้แหละที่ไอ้พวกในคอกใหญ่ๆมันอิจฉากันนะไอ้พวกนั้นมันอิจฉากันก็เพราะอย่างนี้แหละเออเดี๋ยวไปดูเล็บม้าก่อนมัวแต่โม้อ่าสรุปนะครับก็คอกก็จะมีประมาณนี้แหละรางอาหารก็นี่ เหมือนม้าใหญ่เลยก็จะมีถ้วยให้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น slope มาให้อาหารให้หญ้ามันตกตรงนี้นะครับแล้วก็น้ำเนิ้มนะครับที่ติดมากับหญ้าสดมันจะได้ตกตรงนี้เวลาหน้าฝนเนาะจะได้ทำความสะอาดง่ายนะครับก็ไม่ต่างจากม้าใหญ่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ เสานี่ก็ จะมีที่บานปลายออกมานะครับที่เกินกว่าที่คิดก็จะมีนี่ เราจะต้องใช้เหล็กตัวนี้นะครับกันกันแนวไว้แบบนี้นะครับไม่ให้มุ้งอ่ะมันเข้ามาหาคอกมากนะครับไม่งั้นม้ามันแทะมุ้งนะม้าบางตัวปากซนนะอ่าบางทีอาหารหมดอะไรเงี้ยมันกัดมุ้งก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย save save มุ้งไว้เพราะว่าถ้าไม่มีมุ้งเนี่ยยุงกัดแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ตรงเสานะครับก็เชื่อมนะครับเชื่อมตะขอไว้ ก็เหล็กมาดัดนะครับก็เชื่อมไว้แขวนของแขวนอ่า ขุมแขวนแปรงนะครับก็แล้วแต่นะครับ ก็แต่ตรงเนี้ยที่ปูทรายไว้ก็ว่าเดี๋ยวจะทำเพิ่มนะครับจะเทพื้นปูนแล้วก็ เวลาปุ๊กลุกถ้ามีลูกตัวผู้อาจจะให้อยู่ด้านนอกนะครับอ่าตรงเนี้ยก็ได้อยู่พื้นที่นะครับสองเมตรก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ดูก่อนถ้ามีลูกจริงก็ถ้าลูกเป็นตัวผู้ก็ให้อยู่ด้านนอกแล้วก็เจาะตรงนี้นะครับเจาะตรงนี้ให้เป็นช่องอาหารกินกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงว่าลูกตัวแรกจะตัวผู้ตัวเมีย แต่คิดว่าน่าจะน่ารักแหละเพราะว่าเนาะเหมือนแพะน้อยอ่ะ ใช้กระปิกกระป๊อกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะรีวิวไว้เพียงแต่เท่านี้น่าจะได้เห็นทั้งการทำฟันทำเล็บนะครับป่วนไปหมดวันวันหนึ่งเวลาได้ทำนะก็ทำยกชุดทีเดียวเลย โอเคนะจ๊ะใครดูอยู่ถ้าชอบความขี้โม้แล้วทำได้จริงนะครับแล้วเป็นประสบการณ์ตรงๆก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันไว้นะครับช่องน้อยๆนะครับที่ว่าโม้เก่งๆนะครับส่วนใหญ่ที่โม้ก็เอาความจริงมาโม้หมดเลยเอาประสบการณ์ตรงมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องฟังกันเพราะว่าถ้าไม่เอาประสบการณ์ตรงมาเนี่ย เวลาคนอยากจะเลี้ยงอะมันเลี้ยง มันเลี้ยงไม่รอดนะบอกตรงเลย เลี้ยงม้าเนี่ยบอกเลี้ยงเลี้ยงไม่รอดนะครับถ้าถ้าไม่ได้รู้ประสบการณ์จริงๆนะแค่ไปขี่ของเขาตามฟาร์มเนี่ยมันกระจอกนะขึ้นหลังปุ๊บคนก็จูงไปหรือขี่ไปมันกระจอกมากเลย แต่เวลาการเลี้ยงเนี่ยรายละเอียด detail ดูดิทำฟันถ้าไม่ทำมันแทงกับพุ้งแก้มแทงกับพุ้งแก้มม้าไม่กินถ้าม้าไม่กินมันเจ็บมากๆมันดูดเอาเหมือนกันพูนะครับหญ้าติดคอก็ล้มจะตายเอาผมก็ต้องมา ปั๊มนะครับจกหญ้าโอ้ยสารพัด ไอโฟน แตกไปเป็นเครื่องนะครับ แขนถลอกปอกเปิงหมดนะครับมาช่วยชีวิตก้านภูดีที่ช่วยทันถ้าไม่ถ้าไม่ได้อยู่ที่นี่นะอ่าเสร็จเลยนะครับตายม้าตายนะครับฟันก็มีเอฟเฟกต์กับชีวิตเหมือนกันนะครับเล็บนะครับถ้าทำไม่ดีทำไม่เป็นหรือไม่ทำเลยเล็บฉีกเล็บอะไรผุพังขึ้นมามันซึมเข้าไปถึงข้างในในอ่าตัวเล็บจริงๆเป็นโพรงนะก็ม้าก็เจ็บขาลามไปถึงอาการอักเสบแล้วก็ตายได้เหมือนกันนะครับมันมันเป็นฉนวนหมดเลยการเลี้ยงเหนื่อยกว่าการขี่พูดตรงๆเลยโอเคใครที่ชอบนะครับก็ศึกษาไปเรื่อยๆแล้วกันที่ยังไม่มีม้านะไม่ต้องรีบมีหรอกศึกษาไปเรื่อยๆครับฟังผมโม้ไปเรื่อยๆก่อนดูม้าพวกนี้ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่า ถ้ารีบซื้อไปแล้วดูแลไม่ได้นะครับให้ลูกน้องเลี้ยงหรือดูแลเนี่ย มันไม่เหมือนเจ้าของเลี้ยงหรอกเจ้าไอ้พวกลูกน้องที่ประจบสพมันก็ดีก็มีนะเยอะ อัดอาหารอัดอาหารเนี่ยมาอ้วนนะครับเจ้านายนานๆมาดูทีนึงสุดท้ายไข้ลงกีบนะครับอ่า มันให้ม้าอ้วนจริงอ้วนด้วยการกินนะกับอ้วนด้วยการออกกำลังกายมันต่างกันนะกล้ามเนื้อมันไม่เหมือนกันเนี่ยดูแน่นแบบเนี้ยนะครับอ่าอันนี้แน่นด้วยการที่กินแล้วก็วิ่งออกกำลังกาย มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะแน่นตึกนะครับอ่าแต่อ้วนแล้วอ้วนแบบมีกล้ามเนื้อมันก็อีกแบบนึงก็คือทรงเขามีอยู่แล้วเขาเป็นสายกล้ามเนี่ยเขามันจะดูเหมือนมีกล้ามเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ เออก็อันนั้นแต่อันนั้นมีน้อยนะในบ้านเราที่เป็นสายกล้ามยิงนะครับน้อยแต่ถามว่าเออกินแล้วกินแล้วปั้นให้มันวิ่งออกกำลังกายเนี่ยอันนี้ดีที่สุดนะครับโอเคไอ้ก้านภูไอ้ก้านภูมันยืนหลับไปละ บอกดีโมนานชิบเป่งไง ดูดูยืนหลับแอบยืนหลับอยู่นี่ ดู <laughs> ทำฟันมันมันก็อ๋อหน้ามันซบโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บมาฉันนะจุ๊บมาฉันนะจุ๊บจุ๊บ